สวัสดีครับวันนี้มาพบกับ Honda Civic Dimension นะครับ ปี สองพันสอง นะครับ เครื่อง วีเทค ภายในเบาะไฟ เบาะหนังแท้รอบคันนะครับผม ดูสีสวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สีสวยรอบคันนะครับ ดูได้เลย คันนี้รถมือเดียวป้ายแดงนะครับผม สวยงามมากนะฮะ สีบอลทองนะครับผม ตัวนี้ Airbag เอ บี เอส นะครับผม เครื่อง วีเทค Airbag คู่หน้านะครับ ภายในเบาะหนังนะครับ สีครีม นี่ครับ เกียร์ออโต้ Airbag สองใบนะครับ รถน้ำมันล้วนไม่เคยแก๊สพรมสามมิตินะครับ ดู เบาะสวยงามมากๆเลย รถมือเดียวป้ายแดงครับผม นี่ครับ สวยมากๆ พร้อมใช้ได้เลยคันนี้ เบาะหนังแท้รอบคันนะครับผม รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ ใช้งานได้เลยคันนี้น้ำมันล้วนนะครับ ประหยัดน้ำมันมากๆ รถครอบครัวได้เลยคันนี้นะฮะ ดูห้องเครื่อง ดูด้านท้ายกันนะครับ นี่ท้ายสวยๆเลย แม่แรงอะไรอะไรอยู่ครบนะครับ สตาร์ทกัน ทีนี้เป็นกุญแจรีโมทนะครับ book service อยู่ครบนะครับคันนี้ สตาร์ทเครื่อง เครื่องดีครับ เครื่อง วีเทค นะครับ อยู่ครบ อยู่ครบครับ เปิดอยู่ครบ อันนี้อยู่ครบ อยู่ครบ โอเค คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สนใจมาทดลองขับได้นะครับ ขอบคุณครับ